เปิดโพสต์ท่านอ้นวัชเรศหลังเดินทางมาประเทศไทยเป็นการส่วนตัวครั้งที่สองเปิดโพสต์ท่านอ้นวัชเรศหลังเดินทางมาประเทศไทยเป็นการส่วนตัวครั้งที่สองคนไทยตื่นเต้นกันอีกครั้งหลังจากที่มีรายงานว่าท่านอ้นวัชเรศวิวัชรวงศ์มีกำหนดการเดินทางมายังประเทศไทยโดยเดินทางจากสหรัฐอเมริกามาถึงประเทศไทยในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการเดินทางครั้งนี้ของท่านอ้น วัชเรศได้รับการยืนยันว่าเป็นการเดินทางมาเป็นการส่วนตัว เพื่อมาทำกิจกรรมวันพ่อโดยถือเป็นการเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สองแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นเดินทางกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมได้ทำกิจกรรมมากมายอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา เจ็ด วัน จากนั้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์เดินทางมาถึงประเทศไทยครั้งแรกเช่นกัน ต่อมาทั้งท่านอ้นวัชเรศและท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรเดินทางกลับไปสหรัฐอเมริกาพร้อมกันในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมระบุว่าหากมีโอกาสจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอน ล่าสุดเมื่อทีมข่าวไทยนิวส์ไปตรวจสอบเฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านอ้นก็พบว่าได้โพสต์ภาพทิวทัศน์ เป็นภาพที่ถ่ายจากมุมสูงคาดว่าท่านอ้นน่าจะถ่ายมาจากบนเรื่องบน ซึ่งเป็นภาพของประเทศไทยที่มีตึกเรียงรายพร้อมทั้งระบุข้อความไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีคราม แผ่นดินสยามทั้งนี้หลังจากที่ท่านอ้นโพสต์ไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พบว่ามีคนเข้ามาถูกใจกว่า ห้าพัน คนภาพจากวาชรัยซอนวีวาชรวงศ์